กำจัด PM 0.1 นะครับ หรือ PM 2.5 ได้นะครับแล้ว ครับ สวัสดีครับ วันนี้เป็นการรีวิว มินิรีวิวแอร์ Saijo Denki ครับ ไซส์เขาจะใหญ่นิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าเขาเกือบ 13,000 BTU ผมเอาไว้ติดในห้องข้างล่างนะครับ บ้านชั้นล่างนั้นเนี่ย เนื่องจากว่าเป็นเนื้อที่ที่ขนาดใหญ่พอสมควร พื้นที่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมคำนวณ 7 4 6 4 2 ประมาณ 40 ตัว ตารางเมตร แต่ว่า ก็ทำให้จริงๆแล้วมันก็จะมีบันไดมีตู้มีอะไรก็ผมว่าตีซะว่า30 หรือ 20 ปลายๆแล้วกันนะครับ เนื้อที่ที่เหลือเนี่ย ปรากฏว่า 13,000 BTU ของ Saijo Denki เนี่ยก็สามารถทำความเย็นได้นะครับ แต่ว่าดีไซน์เขาอาจจะไม่ได้เหมือนกับแอร์แบรนด์อื่นๆ เหมือนที่ผมทำรีวิวแบรนด์ญี่ปุ่นที่ เป็นของ Sharp หรือ แบรนด์ของจีนที่เป็น Hisense Midea หรือเป็นยี่ห้อชิคอย่างที่เคยทำรีวิวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทรงแบบเดิมๆของ Saijo Denki ของเขานะครับ สมัยก่อนเนี่ยเราใช้ Saijo Denki เรารู้สึกว่าเสียงมันดัง แต่รุ่นใหม่เนี่ยเสียงไม่ดังนะครับ แล้วเขาบอกว่ามีการ กำจัด PM 0.1 นะครับ หรือ PM 2.5 ได้นะครับ แล้วก็ มีฟังก์ชันที่ค่อนข้างเรียกว่าใหม่พอสมควรนะครับ สามารถตั้งเปิดตั้งปิดได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็เขาก็มีการปรับอุณหภูมิที่สามารถเหมือนมีอุณหภูมิพร้อมกับการฟอกอากาศนะครับเนี่ยครับ Air Purify เป็นฟังก์ชันของ Saijo Denki ของเครื่องนี้นะครับ แต่ว่า Saijo Denki ผมก็อาจจะเปรียบเทียบกับเจ้าอื่นก็คงไม่ได้ในห้องอื่นๆที่ผมรีวิว เพราะว่ามันอาจจะเย็นช้านิดนึงเพราะว่าห้องมันเป็นห้องใหญ่นะครับ แต่ว่าการประหยัดไฟของเขาเนี่ยก็ถือว่าเกือบ 13,000 BTU เนี่ยค่า SEER ประมาณ 15.25 นะครับ ประหยัดไฟเบอร์ 52 ดาว แล้วก็ ราคาแอร์เครื่องนี้เนี่ยผมซื้อมา ประมาณสัก 11,000 บาท รวมติดตั้ง ซื้อในอันนี้น่าจะซื้อใน Lazada ครับ ซื้อใน Lazada แล้วก็ มีช่างมาน่าจะเป็นช่างในพื้นที่เนี่ยครับ เห็นเขาบอกอยู่แถวติวานนท์แล้วเขาก็ขับรถมาติดตั้งให้ แล้วก็ไม่ได้เสียค่าพวกขาแขวนปกติเนี่ย แบรนด์อื่นๆเนี่ยจะต้องเสียพวกขาแขวนเอง แต่ Saijo Denki เนี่ยก็คือจ่ายปุ๊บฟรีติดตั้งก็คือฟรีทุกอย่างเลยรางครอบท่อก็ฟรีสายไฟก็ฟรีอะไรก็ฟรีนะครับ อันนี้ค่อนข้างราคาสมเหตุสมผล แล้วก็ตัวเครื่องก็ไม่ได้มีเสียงดังเหมือนสมัยก่อน แล้วก็ตัวน้ำยาเขาบอกเป็น R32 นะครับเป็นระบบน้ำยาใหม่นะครับก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่เขาก็พัฒนาเสียงไม่ดังนะครับแล้วก็มีการฟอกอากาศอันนี้เขามีฟังก์ชันฟอกอากาศแบบชัดเจนนะครับไม่เหมือนกับแบรนด์อื่นๆที่แบบว่าฟอกอากาศแต่ว่าก็ไม่ได้มีปุ่มมีการเลือกฟังก์ชันเหมือนกับ Air Saijo Denki ตัวรุ่นนี้นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งทางเลือกในราคา 11,000 บาทสำหรับห้องข้างล่างสำหรับบ้านใครที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับผมว่าซื้อแค่ประมาณสัก 13,000 BTU ก็เอาอยู่ครับแต่บางคนก็รู้สึกว่าบางทีอาจจะไม่เย็นฉ่ำแล้วบางทีคอมเพรสเซอร์ก็จะทำนานนะครับแต่ตัวผมเองไม่ค่อยได้อยู่ประจำก็เลยเลือก 13,000 BTU สำหรับต้องการให้คอมเพรสเซอร์ตัดเนี่ยผมก็จะตั้งไว้ที่ 28 องศาแต่จริงๆแล้วมันก็เย็นนะครับก็ถือว่าเป็น ราคาแอร์ที่ไม่แพงสำหรับใครที่ต้องการ save งบก็ Saijo Denki ซื้อตามแพลตฟอร์มที่เป็น Lazada หรือไม่ก็ Shopee ลองดูครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ